สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ <coughs> สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะครูตาจะส่งลิงก์ อันนี้ไปให้ LINE Worksheet เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ ก็ให้กดลิงก์นี้เข้าไปทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ หน้าตาแบบทดสอบจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย เราก็ใส่ชื่อ ครูตาลใส่ชื่อครูตาล <coughs> เลขที่ว่า1ทับ สำหรับตอนที่1เนี่ย ให้นักเรียนเติมจำนวนที่หายไปนะคะจำนวนจะมีตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ บางข้อครูตาลให้ตัวเลขอาราบิก บางข้อให้ตัวเลขไทย บางข้อก็ให้ตัวหนังสือ เราต้องเติม2จำนวน ถ้าให้เลขอาราบิกมา เราก็เติมตัวเลขไทยกับตัวหนังสือ ถ้าให้เลขไทยมา เราก็เติมเลขอาราบิกกับตัวหนังสือ ถ้าให้ตัวหนังสือมา เราก็เติมเลขอาราบิกกับเลขไทย เดี๋ยวครูตาลลองทำดูนะคะ ในแป้นโทรศัพท์นะคะ หนูต้องเปลี่ยนเป็นเลข ไทยก่อน กดตรงนี้ เปลี่ยนภาษาไทย กดตัวนี้ข้างบน บางแป้นอาจจะไม่เหมือนกัน หนูหาดูนะคะ สมมติครูตาลทำแบบ มั่วๆเลย ตัวหนังสือ ดูคำนี้ก่อน ตัวหนังสืออ่านว่าอะไรก็มาเติม <laughs> ครูตันเป็นเด็กที่ไม่ยอมตั้งใจเรียน คำตอบเลย อาจจะงงหน่อยนึง อันนี้เป็นเลขไทย เด็กๆพยายามทำด้วยตัวเองนะคะ ก่อนเติมดูดีๆด้วยลูกว่าแป้นพิมพ์มันเปลี่ยนภาษาหรือเปล่า ครูตันมั่วมากเลย <laughs> ต่อไปเมื่อเสร็จแล้วมาดูตอนที่2ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่จำนวนต่อไปนี้ ข้างซ้ายเนี่ยครูตันจะมีจำนวนมาให้ ข้างขวาจะมีการกระจายมาให้นะคะ แล้วก็โยงเส้นจากกระดิ่งสีแดงข้างซ้ายมาหากระดิ่งแดงข้างขวา ต้องโยงให้ตรงนะลูก ให้ตรงจากกระดิ่งถึงกระดิ่งนะคะ งั้นเส้นมันจะหาย แบบนี้นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้คือทำเสร็จครบแล้วตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะ พอตรวจทานเสร็จปั๊บให้เด็กๆมากดตรงนี้ finish เหมือนเดิมนะคะ กดไปเลย เสร็จแล้วจะขึ้นหน้าจอนี้ ให้ใส่ชื่อข้างบน ก็ใส่ชื่อเราเหมือนเดิม ครูตาลก็ใส่ครูตาลเหมือนเดิม ใส่ชั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ แบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วกดคำนี้ อุ๊ย ขอโทษลูก คำนี้ SEND send แปลว่าส่งนะคะ คำนี้แปลว่าส่ง ถ้าไม่กดคำนี้จะไม่ส่งนะคะ พอพิมพ์คำว่าคณิตศาสตร์เสร็จปั๊บกด send นี่เขาบอกว่าหน้าเว็บที่เราไม่ต้องสนใจ ให้กดคำว่าตกลงปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ คะแนนจะขึ้นมาเลยเต็ม 10 ครูตาลได้0จะมีเฉลยมาให้เสร็จเรียบร้อย แล้วไม่ต้องแคปหน้าจอส่งครูตาล พออย่างนี้ปั๊บครูตาลจะเห็นในโทรศัพท์ของครูตาลเองเลย เอาดูซิครูตาลจะเห็นแบบไหน มาดูกัน ครูตาลจะเห็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ในโทรศัพท์ครูตาล จะแจ้งเตือนว่ามีคนส่งงานมาแล้ว นี่ครูตาลจะเห็นเอง เห็นไหมคะ ครูตาลเลขที่ 99 ป.1/9 ได้0เต็ม 10เข้าใจไหมลูก เพราะฉะนั้นคนที่ทำเสร็จแล้วไม่ต้องแคปหน้าจอส่งครูตาลนะคะ ครูตาลจะเห็นคำตอบของนักเรียนเลย เข้าใจไหมลูก ใครทำเสร็จแล้วก็สบายใจได้กด send ปั๊บคือส่งแล้ว ไม่ต้องแคปหน้าจอ เดี๋ยวครูตาลจะเช็คเองนะคะ สวัสดีค่ะ